ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่บนรถที่อลังการมาก อลังการงานสร้างครับเดี๋ยวจะให้ดูภายในนะครับ อันนี้คือ อันนี้คือโซ่ล่ามคอครับ โซ่ล่ามคอ ครับ อ่าอันนี้ก็คือล่ามคออยู่ นะครับอันนี้มีไฟด้วยครับ นี่ค่ะตอนกลางวันนะเนี่ย ไอ้ยะ มีมงกุฎด้วย เอ๊ดูภายในแล้วก็มีไฟไฟเทคครับ มีหลายสีมีมีกี่สีเนี่ย อันนี้หน้าคนขับครับหันหน้ามาเลยเนี่ยไม่ต้องขับรถอ่ะ นี่อลังการงานสร้างมาก ให้ดูครับ ภายใน โอ้มีที่วางแก้วด้วยเอาสุดยอด เฮ้ เฮ้เฮ้ นี่นี่ครับเพชรทั้งคันครับ เพชรมูลกี่อันนี้กี่กะรัตครับรถเอ่อเพชรแท้ทั้งคันเอง
อันนี้กล่องใส่กระดาษทิชชู่นะคะ หรูมากค่ะ
ค่ะ
กี่กะรัตไม่รู้แต่มีมงกุฎสิบแปดมงกุฎอะ
อลังการครับ
อันนี้ผ้าม่านนะคะ
มีผ้าม่านด้วยอ่ะไอ้ยะ
ผ้าม่านนี่นะคะ อันนี้ไม่ใช่
มีโซ่ล่ามมีโซ่ล่ามคอทุกมุมครับ
เฮ้ยไฟแดงเห็นเปล่าวะนะอันนี้ไม่ใช่โรงแรมนะคะ อันนี้เป็นรถม่านรูดนะคะ
เดี๋ยวให้ดูภายใน
อันนี้ที่จับห้อยโหนนะคะ เคลือบด้วยทองค่ะ
ไม่ใช่ไว้ล่ามมือโยมันเล่นท่า อ่านี่ได้ดูคันคันนี้คันคันเกียร์นะครับคันเกียร์
นี่นี่นี่
โอ้ยเอ้ยมีที่เหยียบด้วยครับที่เหยียบอย่าไปสนใจรองเท้าครับ
อันนี้กรอบค่ะอันนี้กรอบกระจกนะคะ
อืม
อันนี้เป็นกรอบกระจกนะคะหรูมากค่ะ
เขาเขาจะแต่งไว้ไหนครับเดี๋ยวเราจะมานำเสนอ เอาเปิดเปิดเปิด
เอาอย่าง
เปิด
อันเสลอรถเราไม่มีนะคะ
ไอ้ยา
มีโทรทัศน์ด้วย
ครับอ่าอ่าเดินมามาดูอีกอันหนึ่ง
มีสองข้างเลย
มาดูอีกอันหนึ่งไอ้เชี่ย โอ้โห มาเปิดเสียงเลยค่ะ โอ้ย โอ้ยดังไปหรือเปล่า
Fanno a Santa Fe, come fanno ad
โอ้ย
E questa scusa in studio più.
เฮ้เฮ้เฮ้ เอ่อคุณปั๊มรู้สึกไงบ้างคะได้นั่งแล้วไง
เหมือนอยู่ในแท็กเลย อลังการมาก
เออแล้วให้ดูภายใน
เหล้าก็มีนะคะ
เราก็มีครับ อันนี้เปิดได้ไหมเปิดได้ไหม ว้าเปิดได้ด้วยอ่ะสุดยอดนะ
เบลเบลเบล นี่
โอ้ย
สวยสวยงาม
อลังการงานสร้างครับ
มีดำยังไง
ภายในครับ
โอ้แม่งดำทุกคน
อันนี้ก็ส่งไปไม่ได้ละ
แต่ภายนอกดูไม่ได้เลยนะครับเพราะรถไม่ได้ล้างเลย เฮ้เฮ้เฮ้ มาดูหน้าคนขับครับหน้ามันไม่ให้เลยครับ โอเคครับอันนี้รูดซิปปิดได้รูดซิปปิดได้ จะเฮ้เฮ้จะ มีอะไรกัน
แล้วน้องออยไม่ให้แล้วน้อง
มีแค่นี้ครับ อันนี้เราปิดไฟแล้วครับ
อันนี้อ่ะ อันนี้เพชรยัง
แล้วมีเพชรด้วยมีเพชรอันนี้แหวนอันนี้แปดกะรัตครับเพชรแปดกะรัต
ถามถามแล้วมันเกี่ยวกับเราอะ
มีอะไรอ่ะ
เกี่ยวกับอะไรได้ของเรา
โยนมีอะไรไหม
ไปแล้วมันเอาคือตอนเลิกกันอ่ะมันขอกิจการ
ครับอันนี้แค่ภายในนะครับ
แล้วก็
มีความรู้สึกไงบ้างคะ
อลังการมากเลย
อลังการงานสร้างเอานี้อันนี้ไม่มีม่านเหรอคะ อ๋อออกมีเอาออก
ไม่มี
แค่นี้นะครับ รถที่สาวเอง
เราหาเงินมา